ต่อไปเป็นคู่ใหม่คู่จักขากับมนา เปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สันนิษฐานจักขาจักเกิด อันดับแรกก็เขียนหัวข้อว่าอนาคต แล้วก็ เขียนต่อถึงภูมิที่เกี่ยวข้องกับจักขา หรือภูมิที่จักขาเกิดได้ เขียนกามกับเขียนรูป เพราะสองภูมินี้เป็นภูมิที่จักขาเกิดได้ จากนั้น เราจะมาดูกันว่า แล้วปัจจุบันนี้มีใครบ้าง มีใครบ้าง หมายความว่ามีขาไหนบ้าง ในภูมิไหนบ้าง กี่ขากี่ภูมิ ที่ถ้าตายแล้วในภูมิปัจจุบันของตน จะไปเกิดในกาม จะไปเกิดในรูป แล้วมีจักขาเกิด คนที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในกามมีอยู่สี่คนก็คือ หนึ่ง หนึ่ง กำลังเกิดกำลังตาย ในกาม สอง กำลังเกิดกำลังตายในรูป สาม กำลังเกิดกำลังตายในอสัน สี่ กำลังเกิดกำลังตายในอรูป บุคคลเหล่านี้ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในกามเมื่อไปเกิดในกามก็จะมีจักขาเกิดได้ เราเรียกภาษาง่ายๆว่าสี่ไปกาม สี่ไปกาม หรือกามสี่ก็ได้ ส่วนบุคคลที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในรูป มีสองคนก็คือหนึ่ง กำลังเกิดกำลังตายในกาม สอง กำลังเกิดกำลังตายในรูป สองคนนี้ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในรูป แล้วก็จะมีจักขาเกิดกับเขาในอนาคตกาลเหล่านั้น เราสามารถเรียกบุคคล ทั้งสี่ชุดสองชุด รวมเป็นสองกลุ่มนี้ว่า เป็นบุคคลที่จักมีจักขายตนะเกิดขึ้นในอนาคต ถามว่าเพราะอะไรตอบว่าเพราะสี่คนนี้ก็ดีสองคนนี้ก็ดี ถ้าตายแล้วเขาจะไปกาม เขาจะไปรูปซึ่ง เป็นภูมิที่จักขาเกิดได้ จึงรู้ได้ว่า สี่คนนี้สองคนนี้เป็นบุคคลที่จักมีจักขายตนะเกิดขึ้น ในอนาคตกาลแก่เขา ถือว่าเรารู้อนาคตได้ล่วงหน้า จากนั้นสังสยะท่อนแรกซึ่ง ต้องการองค์ธรรมที่ตรงกันข้ามกับสันนิษฐาน ก็คือมนาจักไม่เกิด มนาจักไม่เกิดอันดับแรกเราต้องไปดูที่ฝั่งอนาคตว่ามีภูมิที่มนา จักไม่เกิดหรือเกิดไม่ได้ไหม พอเราดูแล้วเนี่ยไม่มีมีแต่ภูมิที่มนาเกิดได้ เท่ากับว่าสังสยะท่อนแรกนี้ไม่มีคำตอบ เรียกว่าท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบเมื่อท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบก็ตกเป็นคำตอบของท่อนที่สองท่อนเดียวตอบคำเดียว แปลคำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับสันนิษฐานบท ยังไงอย่างนั้น เรียกว่าองค์ธรรมของสังสยะ เท่ากับองค์ธรรมของสันนิษฐานทุกประการ เหมือนกับ องค์ธรรมของสันนิษฐานทุกประการ ไม่มีแตกต่าง ดังนั้นเราจึงวิสัชนาว่าอามันตา ต่อไปเราจะมาดูว่า จากสี่ภูมินี้ไปกามจากสองภูมินี้ไปรูป เราจะรวมส่วนไหนได้บ้าง ถ้าเจอกามรูปมาในองค์ธรรมหมวดเดียวกันเช่นนี้ กามรูปนี่ก็กามรูป กามรูปกามรูปกามรูปถ้ามาในองค์ธรรมหมวดเดียวกัน เราก็จะรวมกามรูปเป็นปัญจทันที กามรูปกามรูปตรงนี้ก็รวมเป็นปัญจ ปัญจปัญจก็มาปีกาเป็นปัญจ ตรงนี้ก็กามรูปก็รวมเป็นปัญจ ก็เท่ากับว่า ปัญจะไปปัญจะ ภาษาง่ายๆปัญจะไปปัญจะ หมายความว่าปัญจะ ส่วนนี้กับปัญจะส่วนนี้ ไปปัญจะ แม้เดิมทีปัญจะส่วนนี้ไปกามก็จริง ปัญจะส่วนนี้ไปรูปก็จริง แต่ว่าภูมิที่ สองกลุ่มนี้จะไปเนี่ยก็คือกามรูปสามารถรวมเรียกเป็นปัญจะได้ เมื่อเช่นนั้นเราก็รวมเรียกปัญจะสองกลุ่มนี้เป็นปัญจะเดียว ว่าปัญจะไปปัญจะอย่างนี้เลย มาดูรายละเอียด ปัญจะ สองขา ไปปัญจะซ้ำ นะปัญจะสองขาไปปัญจะซ้ำองค์ธรรมก็คือปุสี่ผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิและจะเกิดในปัญจโวการภูมิอีก ปัญจะปัญจะ รวมเป็นปัญจะ ไปปัญจะ จากปัญจะไปปัญจะเรียกว่า ซ้ำ ปัญจะสองขาไปปัญจะซ้ำ ทีนี้ก็จะเหลืออสันสองขาอรูปสองขาไปกามอสัน สองขาอรูปสองขาไปกาม บางที่เรารวมบางที่เราแยกนะระหว่างอสันสองขากับอรูปสองขาพอมาตรงนี้ท่านรวมไว้ ถามว่าทำไมรวมตอบว่าเพราะไปกามเหมือนกัน แต่บางที่เราแยกเป็นอสันสองขาไปกามอรูปสองขาไปกามแยกก็ได้รวมก็ได้ไม่ผิดอะไร ตรงนี้รวมก็จะมาดูว่าอสันสองขาอรูปสองขาไปกามบุคคลก็ ของใครของมันอยู่แล้วนะอสันก็สุหนึ่งอสันสองขานี่สุหนึ่ง อรูปสองขาก็ติหนึ่ง สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิอรูปภูมิ ตรงนี้เราไม่ต้องใส่ว่า และจะเกิดในกามภูมิก็ได้ เพราะอะไรเพราะว่าอสันตายแล้วไปกามแน่ ติหนึ่งในอรูปตายแล้วก็ไปกามเหมือนกันดังนั้นเราไม่ต้องระบุ ว่าและจะเกิดในกามภูมิ ต่อจากตรงนี้ก็ได้ จากนั้นเราก็จะมาอ่านพร้อมๆกัน คู่นี้เรียกว่า อนุโลมะใน อนุโลมะ ปุจฉา ของการสามปุคละ ยัสสะจักขายตนังอุปัชชิสติตัสสะมะนายตนังอุปัชชิสติติจักขายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดมะนายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิและจะเกิดในปัญจโวการภูมิอีก สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตาย ในอสัญญาสัตตภูมิอรูปภูมิ